แป้งที่ตีขึ้นมา จะสูตรเดียวกับทางญี่ปุ่นนะเราได้สูตรมาจากญี่ปุ่นเลยเป็นแป้งนุ่มนะครับ
อืม ครับผม
หยอดเหมือนกันเลย พยายามเข้าไปในที่คีบของมันด้วยนะ เราก็จะเปิดนะฮะ นี่ครับ
นี่นะครับ อันนี้คือพร้อมขายได้เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับนี่คือพร้อมขายเลย
นี่ ครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิป YouTube นะฮะวันนี้เรามาอยู่ที่ streetfood เดอะมาร์เก็ตจอมเทียนซอยสิบเอ็ดนะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาแนะนำขนมปลาไทยยากินะฮะก็เป็นขนมญี่ปุ่นสัญชาติไทยนะร้านนี้นะครับ มาดูนะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมีหลายไส้เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ไส้สังขยาใบเตยนะฮะ ไส้สตรอเบอรี่นะฮะ ไส้ filling cream นะฮะแล้วก็ไส้ช็อกโกแลตไส้ถั่วแดงนะไส้คัสตาร์ดนะครับผม นี่นะครับพ่อค้ากำลังทำอยู่ด้านในเลยนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อประกรณ์ครับเรียกกรเฉยๆก็ได้ฮะ
ครับผมก็จะเป็นขนม
ขนมญี่ปุ่นครับขนมปลาไทยยากิ
ครับ ครับผมขายชิ้นเท่าไหร่ครับพี่
เราขายอยู่ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะถ้าเกิดซื้อสี่ชิ้นเราแถมฟรีอีกหนึ่งชิ้นนะ
โอ้ครับ
ขายถูกที่สุดในโลกแล้วครับ
โอ้สุดยอดมากครับ
มีไส้ให้เลือกทั้งหมดหกไส้นะตั้งแต่สังขยาใบเตยอ่าสตรอเบอรี่ครีมช็อกโกแลตถั่วแดงและคัสตาร์ด
หกไส้เลยนะครับ ครับผม
ซึ่งจริงๆ original ของญี่ปุ่นนี้จะมีไส้ถั่วแดงอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
แต่ว่าผมเอามา adapt ใช้กับไส้บ้านเราฮะอีกห้าไส้นะฮะ
อ๋อฮะ ครับผมคือจริงๆแล้วของตัวนี้จะเป็นของ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแต่ว่าเรามาเอามา
ครับ
adapt ให้เป็น
ใช่ฮะ
สัญชาติไทยมีเพิ่มมา
ครับ ครับ
มีไส้เพิ่มมานะครับปกติของของเขาจะมี
ครับ ถั่วแดงอย่างเดียว
ถั่วแดงอย่างเดียว
แล้วถั่วแดงบ้านเขานี้จะใส่น้ำตาลอย่างเดียวมันจะหวานโดดนะฮะ
ครับผม
แต่ของเราเนี่ยจะมีในส่วนของน้ำตาลแล้วก็กะทิแล้วก็เกลือนิดผสมเป็นสูตรของเรา
ครับผม
มันเลยออกมารสชาติที่กลมกล่อมนะฮะ
ครับ โอเคนะครับพูดมาขนาดนี้แล้วผมขออนุญาตพาทุกคนนะครับไปดูวิธีทำแล้วก็วัตถุดิบทางร้านได้ไหมครับ
แล้ว ได้ครับ
ครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแล้วก็วัตถุดิบทางร้านของพี่เขากันนะครับนี่อะไรบ้างครับพี่
อันนี้เป็นแป้งนะครับ แป้งที่ตีขึ้นมา จะสูตรเดียวกับทางญี่ปุ่นนะเราได้สูตรมาจากญี่ปุ่นเลยเป็นแป้งนุ่มนะครับ
อืม ครับผม
ส่วนผสมของแป้งก็จะเป็นแป้งเค้กไข่นะฮะนม แล้วก็ในส่วนของเกลือ
ครับ
นิดหน่อยนะฮะ ใส่ไข่เยอะมากนะฮะต่อหนึ่งแกลลอนเนี่ย
ครับผม อ๋อนี่คือจะมีส่วนผสมของไข่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับไข่ไข่ใส่ไข่แล้วมันจะนุ่มนะฮะแล้วก็แป้งเค้ก
ครับ ครับ
นะฮะ
อันนี้คือรอเอาไปลงเตาใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับรอหยอดลงเตา
ครับผม
ฮะนี่เป็นกลวยนะฮะ
อันนี้เป็นกลวยนะฮะทุกคนนี่นะฮะ
ครับกลวยสแตนเลสนะฮะ
ครับผม แล้วตัวนี้จะเป็นอะไรครับพี่
อันนี้เป็นไส้นะครับ
ครับ ไส้ทางร้านนี่คือเราทำเองไหมครับ
ไส้ เราทำเองทั้งหมดสามไส้นะครับก็คือมีคัสตาร์ดถั่วแดงแล้วก็ช็อกโกแลต
ครับผมจะมีไส้อะไรบ้างครับพี่ ครับถ้าเป็นไส้ตัวนี้แหละครับพี่
ครับแล้ว เราใช้เป็นไส้สังขยาใบเตยของเบสฟู้ดแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็ครีมนะทั้งหมดเป็นของเบสฟู้ด
ครับผม ครับผมตัวนี้คือเราจะรับมา
ครับเราจะรับมาจากทาง เบสฟู้ดอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะตีได้ทันด้วยจำกัดของเวลาเราเลยจำเป็นต้องใช้สำเร็จไปก่อนนะฮะ
ครับผม ครับนี่นะฮะ
สามตัวครับสำหรับเตานี้ที่ทำออกมานี่จะเป็นไส้สังขยาใบเตยกับไส้สตรอเบอรี่นะ
ครับ เตาหนึ่งนี่คือใช้เวลานานไหมครับพี่
ครับเตาหนึ่งทำได้หกตัวใช้เวลาประมาณห้านาทีนะตั้งแต่เริ่มหยอดแป้งจนกระทั่งอบเสร็จนะครับ
โอ้ ห้านาทีนะฮะ นี่นะครับ อันนี้คือเราได้จับเวลาอะไรไหมครับพี่
จับเวลาข้างละสองนาทีนะ
ข้างละสองนาที
ครับแล้วพร้อมอพร้อมกับหยอดแป้งกับ ใส่ไส้ร่วมเสร็จแล้วหนึ่งเตาอ่ะห้านาที
ครับผมนี่เลยนะครับพี่
ใช่ครับ
พี่เขาจะจับเวลาแบบนี้เลยนะครับนี่อันนี้เสร็จแล้วเนาะ
นี่เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เป็นสังขยาใบเตยกับสตรอเบอรี่
ครับ
ทำได้ทีละหกตัวผมก็จะทำ
สองไส้ ทำได้ที่หกตัว
ไส้ละสามตัวนะเพื่อให้มัน ครอบคลุมทั้งหมดให้เร็วที่สุดเพราะว่าลูกค้าเข้านะฮะ
ครับผม ครับ ครับนี่
นี่เป็นสังขยาใบเตยนะครับ ครับ
นี่นะฮะแล้วก็จะเรียงให้สวยงามนะพี่เนาะ
ขนมตัวนี้นะในเกาหลีก็มีที่เกาหลีเขารู้สึกว่าจะเรียกว่าโอปังหรือไงเนี่ยฮะ
อืมครับครับ
ครับเราจะไปจะทำไส้ถั่วแดงนะครับซึ่งลูกค้าเกาหลีสั่งไว้ยืนรออยู่นู่นนะ
ครับผม โอ้โหนะครับ ต่อไปพี่จะทำเป็นไส้ถั่วแดงนะครับ
ใช่ครับทำทั้งหมดหกตัวเลย
หกตัวเลยนะครับ
ครับเพราะว่าลูกค้าสั่งเอาทั้งหมดหกห้าตัว เราเลยจะทำหกตัวเลยนะครับ
อ๋อเราจะหยอดเฉพาะลงตรงกลางใช่ไหมครับแล้วเราก็จะ
หยอด
ตะแคง
หยอดที่เราฟังครับใช่ครับ
ให้ลงหาง
ใช่ให้มันไปให้ทั่วนะฮะ
ครับ
แล้วเราหยอดไส้
อันนี้เป็นไส้อะไรนะครับพี่ไส้ถั่วแดงนะฮะ
ไส้ถั่วแดงครับ ถั่วแดงนี้
ตัวนี้เลยใช่ไหมครับที่จะเป็น original ทางญี่ปุ่น
ใช่ครับแล้วเป็น signature ของร้านเราด้วยตอนนี้ถั่วแดงจะขายดีมาก
โอ้ตัวนี้เลยนะครับทุกคนนี่ใส่แบบนี้เลยนะฮะ
ครับ
แล้วฝั่งนี้เราต้องหยอดอีกไหมครับพี่
หยอดครับเดี๋ยวเราหลังจากที่เราหยอดใส่ไส้เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะหยอดอีกฝั่งหนึ่งหยอดแป้งอีกฝั่งหนึ่ง
อืม นี่ครับทำแบบนี้เลยนะครับ
นะ หยอดเหมือนกันกับฝั่งฝั่งขวานะอันนี้จะฝั่งซ้าย หยอดเหมือนกันเลย พยายามเข้าไปในที่คีบของมันด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็เอียงเหมือนกัน
ครับผม
นี่เราจะหยอดหัวตัวแรกก่อนนะไอ้ฝั่งแรกก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่หยอดหัวเนี่ย
อ๋อมีหยอดหัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่มันจะไม่ติดกัน
เอาให้เต็มใช่ไหมครับ
ใช่ให้เต็ม
อืม
นะแล้วเราก็ประกบนะฮะวิธีประกบ
นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ
แล้วก็อบข้างละสองนาทีครับ
ฝั่งนี้สองนาที
ใช่ครับ
แล้วก็ฝั่งนู้นสองนาทีนะครับ
ครับจุดแก๊สนะฮะ
โอ้นี่ครับใช้แก๊สแบบนี้เลยนะครับ
ครับแล้วก็อบฝั่งนี้นะสองนาทีจับเวลานะครับ
ครับผม ครับ จับเวลาสองนาทีครับผมเดี๋ยวรอดูนะครับว่าสองนาทีจะหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตถามพี่ได้ไหมครับตัวนี้คือเราสั่งทำพิเศษครับตัวเตา
อ่าตัวนี้ผมสั่งซื้อมาทั้งหมดทั้งเตาเนี่ยนะฮะทั้ง
กับแป้นพิมพ์
ไม่รวมกระจกพวกนี้นะเฉพาะเตาเอ่อเตาทำขนมเนี่ย
ครับ
สั่งมาจากญี่ปุ่นครับ
จากญี่ปุ่นเลยนะฮะโอ้โหครับผมที่ที่ไทยมีขายไหมครับ
ครับ สั่งมาสองตัว ที่ไทยก็มีขายนะแต่อาจจะไม่ไม่ไม่มีเคลือบเทฟลอนอะไรพวกนี้
อ๋อครับ
ซึ่งเวลาทำเราจะต้องมาทาน้ำมันทำให้เลอะเทอะเปล่า
ครับอันนี้คือเราไม่ได้ทาน้ำมันนะพี่เนาะก็
ๆไม่ทา
หยอดแป้งลงไปได้เลยนะฮะ
ครับเพราะว่ามันเป็นเตาเทฟลอนนะ
ครับผม
ต่อไปก็จะจุดแก๊สอีกฝั่งหนึ่งนะครับหลังจากที่ฝั่งนี้ครบสองนาทีแล้วก็อบอีกฝั่งนี้สองนาทีเหมือนกันนะครับ
นี่ครับ
เนี่ยสองนาที
ครับผมเสียงนาฬิกาจะดังเตือนนะครับ ก็ใช้เวลาทั้งหมดนะฮะต่อ
เตา
เตาสี่นาที
ห้านาทีห้านาทีครับ
ห้านาทีนะครับประมาณห้านาทีนะครับ ครับ ก็พี่ขายแบบนี้มานานหรือยังครับพี่
ผมขายมาหกปีนะฮะตั้งแต่เกษียณจากงานไม่ได้ทำงานประจำนะฮะเมื่อก่อนนี้ทำงานประจำได้สูตรมาตั้งแต่ปีสองพันตอนสมัยไปเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะ
หกปีแล้ว ครับ โอ้ครับ
เรียนการออกแบบนี่แหละแต่ไม่ได้ไปเรียนทำขนมนะ
ครับ
พอดีอาจารย์ที่สอนน่ะเขาชวนชวนไปเที่ยวบ้านนะฮะ
ครับผม
แล้วภรรยาของอาจารย์เนี่ยทำทำขนมตัวนี้ให้กินเลยรู้สึกชอบ
ครับ
ก็เลยขอสูตรเข้ามา ก็เก็บสูตรนี้ไว้หลายปีจนกระทั่งเกษียณก็เลยเอามาทำแต่ตอนที่จะทำเนี่ยต้องหาแป้งในเมืองไทย
ครับผม โอ้
เพื่อเอามาทำสูตรให้มันถูกให้มันเหมือนของเขาที่สุด
ครับครับ
โดยเราต้องเสียแป้งไปเยอะเหมือนกันกว่าจะได้สูตรที่แน่นอนแล้วนิ่งขนาดนี้
ครับ อืมครับ
นะจนเอามาทำขาย
แสดงว่าที่เมืองไทยนี่ก็มีแต่ว่าเราต้องไปหาหน่อย
ใช่ครับ
ครับผม
ตอนแรกที่เราเอามาทำเนี่ยมันจะออกมาไม่ไม่เหมือนของญี่ปุ่นเลยถึงแม้ว่าจะสูตรเดียวกันก็จริง
ครับ
แต่ว่าแป้งมันมีอย่างเช่นว่าแป้งสาลีมันก็มีสาลีหลายยี่ห้อหลายแบบอะไรเงี้ย
ครับครับ
เราก็ต้องมาหาแป้งเค้กหนึ่งก็มีหลายหลายแบบใช่ไหมฮะเราก็ต้องหาแต่ละอย่างมาทำออกมาจนกระทั่งได้ได้สูตรที่เรามั่นใจที่สุดก็เป็นทุกวันนี้
ครับ ครับแสดงว่าสูตรที่พี่ทำขายตอนนี้คือเป็นสูตรที่ดีที่สุด
ครับ
คือเหมือนญี่ปุ่นมากที่สุดเลย
ใช่ครับ
ครับผม
ฮะแล้วก็ทำมาประมาณเกือบหกปีแล้วครับ
เกือบหกปีแล้วนะครับโอ้โหครับผมเป็นไงบ้างครับยอดขาย
ครับ ก็ตอนนี้สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะเลี้ยงลูกสาวเออส่งลูกสาวเรียนศรีปทุมที่กรุงเทพ้นะฮะ
โอ ครับครับ
เป็นรายได้หลักของร้านเอ้ยของบ้านเลยตอนนี้ครับ
อืมครับผมเป็นรายได้หลักของร้านเลยนะฮะของบ้านเลยนะครับ
ครับของบ้านใช่ครับ
ครับผม
อ่าตอนนี้เสร็จแล้วนะครับครบสองด้านแล้ว ครบ เราก็จะเปิดนะฮะ นี่ครับ
นี่นะครับ อันนี้คือพร้อมขายได้เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ นี่คือพร้อมขายเลย
นี่ ครับ
แล้วเราก็จะหยิบใส่ถาดไปวางหน้าร้าน แต่ตัวนี้โดนลูกค้าเกาหลีจองไปแล้วห้าตัว
นี่นะครับ
ก็จะเหลืออยู่ตัวเดียว
โอ้ นี่นะฮะอันนี้เป็น ออเดอร์นะครับของทางลูกค้าเกาหลีนะฮะจองไว้หมดแล้วนี่ เรียกได้ว่าทำขึ้นไม่ทันนะพี่เนาะ
เพราะว่า ครับ คนเกาหลีกับคนญี่ปุ่นจะชอบไส้ถั่วแดงนะ
อืม เป็น original เขาเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ
เพราะถั่วแดงนี้ถือว่าเป็นอาหารนำโชคของบ้านเขานะฮะ
ครับผมนี่นะครับแสดงว่าคนไทยก็กินได้เลยนะครับ
ใช่ คนไทยก็
จะได้มีโชคลาภเหมือนเขา
ครับ
นี่นะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับพี่เขาบอกว่า ขายที่สุดในโลกแล้วนะฮะตอนนี้ในราคานี้นะครับ
ขายถูกที่สุด ถูกที่สุดแล้วครับ ตอนนี้คนเกาหลีซื้อทั้งหมดห้าตัวก็จะหนึ่งร้อยบาทก็คือสี่ตัวฟรีหนึ่งตัวนะครับ
อ๋อนะครับ ซื้อสี่ฟรีหนึ่งด้วยโอ้โห
ใช่ครับ
ยิ่งถูกเข้าไปใหญ่เลยนะครับแบบนี้
<laughs> ใช่
อืม
ร้อนๆระวังนิดนึงนะครับ
นี่นะครับ ตัวละยี่สิบห้าบาท
สี่ตัวฟรีหนึ่งตัว
ครับสี่ตัวฟรีหนึ่งตัวนะครับนี่นะฮะชุดนี้ก็ห้าตัวเลยนะครับหนึ่งร้อยบาท
ครับห้าตัวหนึ่งร้อยครับ
ก็ตกแค่ ตัวละยี่สิบบาท
ใช่
<laughs> จะถูกไปไหนเขาเนี่ย
<laughs> ขอบคุณมากครับ
นี่ครับพี่ก็จะ หยอดไปเรื่อยๆนะครับทุกคนขายดีมากนะฮะ
ของเราเป็นเตาเคลือบเทฟลอนนะ ไม่ต้องทาน้ำมันหรือเนยนะ
ครับ
ซึ่งถ้าเราทาน้ำมันเนี่ยมันก็จะเลอะเทอะ หรือทาเนยก็เลอะเทอะแล้วก็มีกลิ่นนะบางลูกค้าบางคนเขาเขาแพ้เนยเขาไม่กินเนยอะไรเงี้ยเขาเลยตัดปัญหาพวกนั้นไปเลย
ครับ นี่นะฮะ เตานี้คือพิเศษเลยนะฮะสั่งมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ
ครับ ต่อไปจะเป็นไส้คัสตาร์ดนะฮะ
ไส้คัสตาร์ดนะครับ
เราจะทำไส้ละตัวก็ได้นะ หรือจะทำหกตัวไส้เดียวเลยก็ได้ แล้วแต่จังหวะที่ว่าลูกค้าน้อยมากอะไรแล้วแต่เรานะครับ
ครับ ในระหว่างที่
นี่เป็นคัสตาร์ดที่เราทำเอง
รอลูกค้าพี่ก็จะทำไปเรื่อยๆนะ
ครับ
นี่อันนี้ก็จะทำไปไส้คัสตาร์ดหกตัวเลยใช่ไหมครับ
คัสตาร์ดครับ ใช่ครับ
นี่
เพราะคัสตาร์ดนี่ลูกค้าก็ชอบเหมือนกันนะฮะ
ครับ แสดงว่าทางร้านมีแปดไส้เราก็จะทำ
มีหกไส้ครับ
อ่าแสดงว่าทางร้านมีหกไส้เนาะ
ครับ
ก็จะทำทีละไส้ไปเลย
ไส้ ใช่ครับ
อ่า
กรณีที่ว่าลูกค้ายังยังไม่เยอะนะฮะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ ทำที เตาละไส้ไปเลย แต่ถ้าเกิดลูกค้ามารุมเยอะๆเนี่ยต้องทำเตาละสองไส้ แบ่งครึ่งเพื่อให้ออกมาได้เยอะที่สุด
ครับนี่นะครับ ไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับเตานี่คือดีมากเลยนะครับ บอกราคาได้ไหมครับพี่เท่าไหร่
ตัวนี้หมื่นสามแล้วตอนที่เราซื้อสั่งมาตอนนั้น
โอ้โห ก็เป็นอุปกรณ์ทำมาหากินชั้นดีเลยนะครับ
ครับ เราสั่งมาทั้งหมดสองตัว เพราะว่าเวลาไปออกงานลูกค้าเยอะๆ ตัวเดียวไม่ทัน
เดี๋ยวพี่
เลยต้องใช้สอง สองเตา
จุดไฟ ครับ ไอ้ตัวนี้ปิดไว้ทำไมครับพี่
อ๋อการบังลมฮะเพราะว่าเตาเราต้องควบคุมอุณหภูมิถ้ามีลมเข้าเนี่ยมันจะทำให้ความร้อนไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นสีสันของปลาจะออกมาไม่สวยไม่เหมือนกันนะฮะ
อืมครับครับนี่นะฮะ
บางตัวก็ขาวส่วนทางนู้นก็อาจจะเข้มอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับจับเวลานะครับแบบ
เป็นเล่นครีมกับ
ทุกตัวนี่คือจะแป้งจะสุก ไส้นี่คือเท่ากันหมดเลยนะครับเพราะว่าพี่เขาจับเวลานะครับ
เข้ากัน ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาคัสตาร์ดหนึ่งช็อกโกแลตหนึ่ง
ลูกค้ามาละ
นี่นะฮะลูกค้านะครับ ขายดีเลยนะครับ
ถั่วแดงเหลืออันเดียวเองเหรอ ได้ค่ะ
รอได้ไหมครับ
ทำขึ้นไม่ทัน
อ่ะงั้นเดี๋ยวกลับมาเอาก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
แม่เอาไข่แดงเอาเอาถั่วแดงกี่อัน เอาถั่วแดงสามนะ ค่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสแกนไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวกลับมาเอา ได้ค่ะ
ลูกค้าขอสแกนไว้ก่อนเลยนะครับ
จ้า อยู่ตรงเซเว่นตรงข้าม
นี่นะครับ
แบบแรงค่ะ อยู่ระหว่างตอนเย็น
เสร็จแล้วนะครับนี่นะฮะแบบนี้เลยนะครับทุกตัวนี่คือจะสุกเท่ากันเลยนะครับสวยงามมากครับ
ที่อยู่ข้างหน้าเลย
แป้งนี่คือโอ้โหแบบนุ่มๆเลยนะฮะ
ตรงไฟแดงเลยค่ะ ใช่ อยู่ตรงล็อกสามร้านยำหอยนางรมนะ ร้านยำหอยนางรมค่ะ
ครับ นี่นะฮะอันนี้คือลูกค้าสั่งไว้หมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวแป้งเราจะใช้เป็นตัวเดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เราแค่เปลี่ยนแค่ไส้
ใช่แป้งคือตัวเดียวกันเลย
ครับผม อันนี้เป็นไส้อะไรครับพี่ตัวนี้
อันนั้นเป็นไส้คัสตาร์ดแล้วก็เพิ่มถั่วแดงเข้าไปนะ
นี่นะครับ คัสตาร์ดแล้วก็ถั่วแดง
ครับ ถั่วแดงเป็นสูตรของเรานะ บ้านเรา มีกะทิก็เลยใช้กะทิมาใส่
อืมครับตัวนี้คือจะเป็นสูตรของพี่เลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่ทำขึ้นมาเองเนาะ
ครับแต่ถ้าเกิดเป็นของญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
เขาจะใส่น้ำตาลอย่างเดียวมันจะหวานโดดเลย
อืม นี่คือพี่ก็เอามาอะแดปมา คิดเป็นสูตรของตัวเองด้วย
ครับ ใช่ครับ
นี่นะฮะเรียกได้ว่าคนไทยนะฮะ เก่งนะครับเอามาดัดแปลงนะฮะให้เป็นสไตล์ของตัวเองนะครับ
ตรงนั้นเขา บอกคิวกันตรงใกล้ๆฝึกเป็ดคืออะไรหรอ
บีบใส่หัวนะครับแป้งนะฮะเพื่อให้
มัน
ตัวปลาเขาติดกันนะครับ
ครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะแห้งสุกใช่ไหมฮะถ้าเราไม่หยอดหัวเนี่ยเวลาประกบเวลาสุกแล้วปลามันจะอ้าปากอยู่
ครับผม อืม
เพราะฉะนั้นเราจะหยอดตรงนี้เพื่อให้มันติดกันทั้งหมดทั้งตัว
ครับผมนี่ครับปิดไว้นะครับ แล้วก็จะจุดไฟนะฮะ
กำลังดังเลย
อันนี้คือพี่ก็จะใช้ตัวนี้ปิดเพื่อไม่ให้
ให้ลมเข้า
อากาศไม่ให้ลมเข้านะครับแล้วก็จะจับเวลา เนี่ยฮะรออีกสี่นาทีเตานี้ก็จะเสร็จนะครับทุกคน
สังเกตนะเนี่ยปากมันจะไม่ไม่อ้าถ้าเราไม่หยอดหัวเมื่อกี้ปากมันจะอ้า
นี่นะฮะ ครับ
มันจะเปิดออก
ครับผม
มันจะไม่สวย
นี่นะฮะ นี่ก็เป็นร้าน
ครับเจ้าอื่น
ปลาไทยยากินะครับทุกคน
เจ้าอื่นเขาอาจจะทำแบบไส้ทะลักออกมาแต่ผมดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ชอบมันเลอะเทอะ
ครับผม
ผมก็เลยทำแบบไส้อยู่ข้างในแล้วปลาคุมไว้
ครับ
มันสวยงาม นะ
ครับผมนี่นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับครับผมที่ให้ความรู้กับผมแล้วก็ให้ความรู้กับทุกคนนะฮะได้ดูนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับครับผม
ครับ ยินดีครับยินดีฮะ
แล้วก็ใครที่สนใจนะฮะอาชีพค้าขาย
ครับ
ก็โทรมาติดต่อพี่เขาได้นะครับ
ถ้าใครใครสนใจอยากจะขายขนมปลาไทยากิ
ครับ
ก็ติดต่อมาที่ร้านเราได้นะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง ห้า ห้า สาม สี่ หนึ่ง นะฮะ
ครับผม
ชื่อร้านชื่อว่าร้านอูไม้แซบอูไม้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะแปลว่าอร่อย
ครับ อร่อย
ซึ่ง ภาษาญี่ปุ่นก็มีคำว่าโออิชินะแต่ว่าคำว่าอูไม้เนี่ยมันจะอร่อยมากกว่า
ใช่ไหมครับโอ้โหนี่ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ย
ครับ แล้วแล้วก็มีคำว่าแซบคือแซบแบบสไตล์บ้านเรา
สไตล์บ้านเรา
ครับ
นะครับ
คำว่าอร่อยกับแซบมารวมกัน
ครับผม
ระหว่างญี่ปุ่นกับไทย
ก็เป็น
อูไม้แซบ
อูมาแซบ
อูไม้แซบ
อูมาแซบ
อูไม้แซบครับ
ครับก็เป็นแปลว่าอร่อยแซ่บประมาณนี้นะครับนี่นะ
ครับ ก็คือ ถ้าสนใจนะลองเข้าไปดูเพจของเราได้นะเพจเราก็ชื่ออูไม้แซบนะฮะ
ครับผม ครับ
มีตัว U ตัว M ตัว I แล้วก็ Z แล้วก็ A B นะ
ครับผม
อูไม้แซบพิมพ์เข้าไปก็จะมีเพจขึ้นมา
ครับ ครับ
นะ
แล้วก็ลูกค้าที่สะดวกนะครับมา
แป๊บหนึ่งนะครับ
ที่
ที่
streetfood
สตรีทฟู้ดไมอา
เดอะมาร์เก็ตจอมเทียนนะครับ
streetfood ไมอามี่จอมเทียนมาร์เก็ตนะฮะอยู่ตรงหน้าเซเว่นซอยสิบเอ็ดนะครับ
ครับผมอยู่ทางเข้าเลยนะครับทุกคน
ครับทางเข้ามีขายทุกวันนะฮะ
ครับ นี่ลูกค้ามารอแล้วพี่
ครับ
ไปขายเลยครับครับผมนี่นะฮะลูกค้ารอเลยนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับใครสนใจติดต่อมาได้ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะครับครับผมนี่นะฮะขายดีมากครับทุกคนดู
ครับผม ครับ รับอะไรฮะ
นี่ทำขึ้นไม่ทันนะครับ
เอาอะไรบ้างฮะ
เอาทุกไส้เลย
ทุกไส้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ทุกไส้ตัวนี้ทำขึ้นไม่ทันนะฮะโอ้โหสุดยอดมากครับ นี่นะฮะก็เป็นร้านขนมปลาไทยยากินะครับ ที่ streetfood มาร์เก็ตนะฮะจอมเทียนนะฮะซอยสิบเอ็ดนะครับผม
ครับผมอย่างละตัวนะครับ
นี่ก็โอ้โหขายดีมากนะฮะใครที่สนใจนะครับเบอร์โทรนะครับผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วก็ไปติดตามทางเพจพี่เขาได้นะครับที่เขา
ตัวแรกสังขยาใบเตยนะครับตัวล่างสุด
ขายทุกวันนะครับ โอเคฮะคลิปนี้ผมต้องขอบคุณนะฮะสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมฝากกดติดตาม
สตรอเบอรี่ ครีม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่
ถั่วแดง
สวัสดีครับผม
แล้วก็คัสตาร์ดนะครับ
บ๊ายบายครับ